ครับก็กลับสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีของเล่นใหม่ เป็นกล้องนะครับ HD Camera ตัวนี้ HD Camera เป็นกล้องที่รับได้ทั้งซิม และก็ Wi-Fi ในตัวนะครับ มี Memory ในตัว ใช้สำหรับ ในสวนในที่นาได้ที่ไฟฟ้า เข้าถึงแต่ว่าไม่มี Wi-Fi นะครับ เราสามารถใช้ซิมได้ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง เปิดกล่องขึ้นมาแล้วก็จะมีนะฮะ คู่มือนะครับ อันนี้ก็จะมี body ตัวกล้องนะครับ พร้อมกับ เสารับสัญญาณ 2 เส้น สำหรับปรับพอนะฮะเสานี้ก็สามารถปรับเอียงได้ โยกซ้ายโยกขวาได้ ตัวนี้ก็สามารถตั้งเป็นแนวตรง หรือว่า องศาที่เราต้องการได้ โดยใช้ ตัวไขควงล็อก ไขควงแฉกเราปกติ ในกล่องนี้ก็จะมีเพจ สำหรับตัวนี้แปะผนังแล้วก็เจาะตามรูนี้ได้เลย ยึดน็อตไม่ต้องยกขึ้นตัวนี้ไปทาบนะแล้วก็จะมี อะแดปเตอร์ เป็นสายไฟนำสัญญาณไฟ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ ต่อเข้ากับช่อง อะแดปเตอร์ตัวนี้จะมีแค่ ช่องอะแดปเตอร์ตัวเดียว จะไม่มีตัวสายสัญญาณ เพราะว่าเป็นกล้อง wireless นะครับ กล้อง Wi-Fi กล้องมีซิมมีเน็ตในตัว ก็จะไม่มีสาย RF สายที่ว่าเป็นสาย เข้าไปเครื่อง DVR ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Reset นะครับสำหรับการ Reset ตั้งค่าใหม่ของกล้อง นี่เราจะปิดไว้ กันน้ำได้ครับ กันน้ำได้ ครับด้านพอหงายขึ้นมาเราก็จะเห็นมีช่องสำหรับเปิด ตัวนี้ มีเขาแถมมาด้วยนะครับสำหรับตัวนี้คือ Memory Card ขนาด 32 กิก 32 กิก โดยการใส่ เราต้องหงายตัวนี้จะไม่สามารถเป็นสลักได้ ต้องขันน็อตเท่านั้น อุปกรณ์ก็ง่ายๆครับ ไขควงแฉก เห็นนะ อันนี้ตรงฝานี่ก็ดึงแรงไม่ได้นะมีสาย เป็นสายลำโพง เวลาเตือน alert แต่ละอย่างนะฮะตรงนี้เราจะเห็นว่านี่ครับมองเห็นไหมครับ มันจะมีสล็อตสำหรับใส่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นซิมการ์ดเล็กๆ และฝั่งนี้ก็จะเป็น memory แถมมา 32 กิก สามารถจุได้ 5-7 วันสบายๆ การสัมผัส memory นะฮะ ก็จับด้านข้างนี้ พยายามอย่าโดนตัวทองเหลืองนี้ เดี๋ยวจะเป็น สนิม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับในการประกอบ ก็ง่ายๆ ตอนนี้ก็ไปเสียบไฟบ้านแล้วก็ตั้งค่า ส่วนการตั้งค่าจะเป็นยังไงนั้น เรามารอดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเป็นการติดตั้ง แอปพลิเคชันเพื่อจะใช้ในการดูกล้องวงจรปิดผ่าน มือถือนะครับ โดยเข้าไปที่ Play Store นะครับ Play Store ปึ๊บ เข้าไปที่ค้นหาเลยครับ ชื่อเขาจะชื่อว่า Camera Hi Pro นะครับ Cam Hi Pro อันนี้เราค้นหาได้เลย Hi Pro นะครับ อันนี้เราเจอแล้วนะครับ แตะเข้าไปเลย เครื่องก็จะทำให้เราทำการติดตั้งระบบเข้าไป ก็ติดตั้งเลยครับ หลังจากนั้นก็รอระบบติดตั้ง จากนั้นระบบก็จะให้เรายืนยันการเปิด เมื่อเข้ามาสู่ในแอปพลิเคชันแล้วเราก็จะเห็นคำสั่งให้อนุญาตเกี่ยวกับการบันทึกไหมเราก็อนุญาตไปครับ อนุญาตเฉพาะตอนใช้แอปนะครับ อนุญาตให้เข้าถึงสื่อ คือแหล่งได้นะครับ แล้วก็บันทึกเสียงได้นะครับ หลังจากเราได้ ตัวแอปพลิเคชันนี้มาแล้ว เราก็จะทำการเพิ่ม กล้องเข้าไปนะครับ โดยการคลิก Add Device นะครับ ตรงส่วนสีฟ้านี้เลยนะครับ เราจะเข้าโดยเป็น IP Camera นะครับ ข้อแรก ติดตั้งใหม่ก็จะเป็น New Device ตัวนี้นะฮะ แตะเข้าไปเลยนะครับ เครื่องก็จะถามว่าเราเสียบปลั๊กไฟหรือยัง แล้วก็ถ้าโอเคแล้วก็ next step ไปนะครับ ส่วนตัวนี้เราไม่ได้มีกล้องเราไม่ได้เป็นระบบที่สามารถเชื่อมแลนได้ เราก็จะ ใช้คำสั่งตัว not นะครับ not connect the network นะครับ ก็จะเป็นตัวข้างบนเลยนะสำหรับกล้องวงจรปิดที่เป็นหลอดไฟหรือว่าตัวหมุนได้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ Go Add ไปเลยนะครับ และทีนี้พอกล้องเสร็จเรียบร้อย ก็เตรียมตัว next step ไปเลย ตรงนี้เขาให้สแกนที่ตัว แต่ของเราไม่มีตัว QR code นะครับ เราก็จะ skip ไปเลย พอเรา skip แล้ว ตัวนี้เรา Start Sound Wave นี่เราต้องทำการติดตั้งตัวสัญญาณที่มาจากเครื่องของเขา เครื่องของเขาเองตัวนี้เราจะใช้เครื่องของเราก่อนนะครับ เครื่องก็จะทำการส่งสัญญาณไปหาเครื่อง ประมาณ 1 นาที ถ้าขึ้นไม่สามารถเชื่อมต่อกับ network นี้ได้นะครับ ให้เรามาเปิด Wi-Fi ตรงนี้นะครับ เครื่องของเขาถ้าเกิดเขาเสียบปลั๊กแล้วก็จะส่งสัญญาณออกมาเป็นคือเราเตอร์ว่า MiFi นะครับ แล้วแต่จะเป็นเลขอะไรตามซีรีส์ของเครื่อง เราก็แตะที่ MiFi ก่อนนะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้ว เราก็ย้อนกลับไปที่การติดตั้งกล้องของเรา เราจะเห็นว่ามีชื่อกล้องขึ้นมาแล้วนะฮะ เราก็สามารถแตะกล้อง IP ของเราได้เลยปึ๊บนะครับ รหัส username และ password ก็จะเป็น admin ทั้งสองนะครับ แล้วก็ confirm ว่าเราจะติดตั้งไหม แล้วก็ confirm เข้าไปเลยครับ สีฟ้าไปเลย อันนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อกล้องได้ให้เป็นห้องที่เราต้องการได้ อย่างของผมนี่ก็จะเป็นสวนยางอ่ะ สวนยาง สวนยางหนึ่งก็แล้วกัน มีโอเค เมื่อเราได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ชื่อนี้ก็จะเป็นจุดที่เรารู้ว่ากล้องเขาอยู่ตรงจุดไหน ก็พอเครื่องออนไลน์เสร็จเรียบร้อย เราก็แตะที่ตัวกล้องดูได้เลย เครื่องก็จะบอกว่าพร้อมทำงาน แล้วก็ got it ไปเลยครับ แตะตัวกล้องอีกครั้งหนึ่ง ถ้ากล้องสำหรับรุ่นไหนที่มีสามารถตัวเขาหมุนได้เอง 360 องศา ส่ายหน้าส่ายหลังขึ้นลงได้ ก็จะได้ แต่ว่ากล้องตัวนี้เราเป็นกล้องฟิกนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวได้ เราจะติดให้ตรงมุมอย่างเดียว แล้วก็เข้าไปดูได้เลย อันนี้เราจะส่ายดู อันนี้คือการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จาก ดูผ่านออนไลน์ผ่านมือถือได้ ในตัวเครื่องก็จะมี memory บันทึกด้วยนะครับ memory บันทึกไว้ เครื่องรุ่นนี้จะไม่มี DVR เขาจะเป็นเครื่องบันทึกในตัว โดยผ่าน memory card ที่แถมมาจากเครื่องนะฮะ ช่างบ้านๆนะครับ ช่างบ้านๆทำไปแบบงงๆ แต่ก็ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเทคโนโลยีเขาทำมาเพื่อสำหรับ คนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็สามารถทำได้ให้ง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงดีและมีประโยชน์สำหรับ ทุกท่านนะครับ ที่ต้องการ อยากได้ กล้องไปติดสักตัวไว้ดูที่บ้าน ดูที่สวนดูที่บุตรหลานของท่านนะครับ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็ลองติดตามดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ